ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ ฟันธง 12 ราศี ชาวราศีสิงห์ การงานรุ่งโรจน์ มุ่งมั่น มั่นคง ฟันธง 12 ราศี ชาวราศีสิงห์ การงานรุ่งโรจน์ ตั้งใจมุ่งมั่น เกิดความมั่นคง พยากรณ์ระหว่างวันที่ 16-31 พฤษภาคม 2567 ไปดูกันค่ะว่าหมอลักษณ์จะทำนายดวงของชาวราศีสิงห์เอาไว้อย่างไรกันบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ดวงของชาวราศีสิงห์อยู่ในจุดที่รุ่งโรจน์ เพราะมีดาว5ดวง โคจรชุมนุมในเรือนกัมมะ แปลว่า การงานดวงชะตาชาวราศีสิงห์จึงโดดเด่นที่สุด ราศีสิงห์มีโลโก้เป็นสัตว์สี่เท้า หากในห้วงเวลาที่มีดาวโคจรเข้าเรือนกัมมะ ได้เป็นองค์เกณฑ์ องค์แห่งความมั่นคง ความสำเร็จ จะเห็นได้ว่า ดาวพฤหัสบดี โคจรเข้าเรือนกัมมะ ตั้งแต่ 30 เมษายน ที่ผ่านมาแล้ว อยู่ไป1 ปี เจอกับดาวอาทิตย์ ที่เป็นคู่มิตร แสงอาทิตย์ส่องสว่างในเรือนกัมมะ ตั้งแต่ 14 พฤษภาคม ถึง 15 มิถุนายน ดาวศุกร์โคจรเข้าเรือนกัมมะ เป็นเกษตราธิบดี แปลว่า มั่นคง ตั้งแต่ 21 พฤษภาคม ถึง 14 มิถุนายน ดาวพุธ โคจรเข้าเรือนกัมมะ ตั้งแต่ 25 พฤษภาคม ถึง 10 มิถุนายน และดาวมฤตยู ที่อยู่มาตั้งแต่ 8 มีนาคม 2566 และอยู่ยาวไป 7 ปี แปลว่า ดาวห้าดวงที่กล่าวถึงนี้ ได้เป็นองค์เกณฑ์ เป็นฐานแห่งดวงชะตาที่มั่นคงว่า ช่วงนี้รุ่งโรจน์และจะประสบความสำเร็จ เริ่มจากการงาน จะลงทุนก็ลงทุนได้ตรงงาน และสามารถสร้างความมั่งคั่งต่อไปได้ คุณต้องมุ่งมั่น ลุยในเรื่องงาน โดดเด่น และชัดเจนมากที่สุด มงคลเสริมชะตา เปิดดวงในเรื่องงาน ใช้น้ำอบคันธมาศที่ผสมน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ ปะพรมกิจการห้างร้าน ข้าวของที่จะขาย ให้มีเสน่ห์ซื้อง่ายขายคล่อง หรือใช้น้ำอบคันธมาศผสมน้ำล้างหน้าอาบตัวทุกวัน ล้างอัปมงคลเปิดดวงชะตา ไปสักการะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สักการะหลักเมืองของจังหวัดที่คุณอยู่ ไปสักการะปู่ศรีสุทโธนาคราช ที่คำชะโนด จังหวัดอุดรธานี ไปไหว้พญาชมพูนาคราช ที่คณะสดือเมือง วัดพระธาตุหริภุญชัย จังหวัดลำพูน ไปสักการะองค์พญาศรีสัตนคราช จังหวัดนครพนม หรือพญามุจลินนคราช ที่วัดพระธาตุบังพวน จังหวัดหนองคาย ปาฏิหาริย์โหร 2567 ไว้ดูวันฤกษ์ดีเวลาดี จะซื้อจะขายจะเจรจาติดต่อ และใช้สีผึ้งฟันธง เจ้าสัวยุคเก้า สีปาก และเหรียญเทพพระราหูทรงครุฑดวงดีหนุนเสริมค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ